ต่อไปเป็นบทเจริญพระพุทธมนต์
ปริตวานเมตตังสเมตตังพันทัน ตัง อวิคิตจิตตาปริตังพานัน ตุ สักเค กาเมจลูเป คิลิสิคลตเต จันตลิเก วิมา เน เทียเป ละเท จักขาเม ตลุวนา คาหเน เคหวัตุมหิเขต เต ภุมมา จายันตุ เทวาชระ พระวิสเม ยะขคันทัพพนา คา ติทันตา สันติเก ยังมุนิวระ วจนังสาธโวเม สุนัน ตุ ธรรมสวนกาโลอายัมพทัน ตา ธรรมสวนกาโล อายัมพทัน ตา ธรรมสวนกาโล อายัมพทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธั สะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเต
อาตเวสัญจทวาทสัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมัญญสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนวุตรสเตอาทจาตาเรสสหัสเกเวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังฆามันจะสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สาธุ
นะโม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสรติติโนนะโมโอมัตยาราธาตรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัสโทตยาสปินะโมการาปภาเวนวิคาชันตุปาทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาชเตเชนวิธิมิโหมิเตชวา
เสวนา
จะปารานังปันดิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลโมธรรมังปฏิโลปเทสวะโสจะปวงเพจะกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลโมธรรมังภาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุเสขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลโมตมังมาตาปิตุปาทานังโพธทาราสสังฆโหอนากุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโทจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานสาจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโรกธรรมเมหิเจตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานาสาพาธรรมปราชิตาสาพาทโสทิงกาชันติตันเตสังมังคลมุตตมั นติ ยังกินชีวิตตังอิทวาหุลังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชกาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโตปริวานเยสุจิงสมาธิมานันตริการยมาหุสมาธินาเตนะสมโมนเวจติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาทัสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทานเหนะนิคามิโนโคธรรมศาสนังหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงพุญชมานาอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังเวลาตเจตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอเวโลนิชันธานิพันติทีลายทายามปฏิโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุกรณียมาทกุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุชุจะสุชุจะสุโจจะสมุทุอนัติมานีสันโตสโกจะสุภโรจะอาปกิโจจะสันลหุกโหติสันตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาโพกุเลสุอนันุคิโทนะจะโคทังสมาจเรกินเจเยนะวินโยปะเรอุปวัตโยสุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพ สัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาเทธาวาเยจะเทธาเยจะทัวเรวสันติอวิทัวเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรานิโกเพธนาติมันเยทกาตจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสตุขเมชยมาตายธานิยังโกตังอายุสาเอกปุตตมนุลาเคเอวัมปิสาภภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปาตันเตทันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสวิกตเมโตเอตังสติงอติทยพระมเมตังวิหารังอิธมาอุติทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเทธานะหิชาตุคาภัสยังปุณเรติ ติ วิโลปะเขหิเมเมตังเมตังเอราปาเทหิเมชปยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเคหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปาเทหิเมเมตังเมตังภโหปาเทหิเมมามังอาปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปาโทหิงสิมามังหิงสิภโหปาโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวราสัพเพภัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอาปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิลิงสปานิอหิเวชิกาสตปเทียอุณานาเทสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุ ตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
อุเทตยาน
จากกุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัทเวปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปัทเวปภาสังตยาชกุตาวิหาเลมุทิวสังเยพรหมนาเวทกุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโลจรติเอสนาอเปตยัญจากุมาเอกราชาหริสวรรณโนปัทเวปภาโสตังตังนะมาสามิหริสวรรณังปัทเวปภาสังตยาชกุตตาวิหเลมุลติงเยพรหมนาเวทกุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกาปยิ ติ
อัตถิโล
เกเสลกุโนสัจจังโสจยโนตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจกิริยมนุสรังอาวาจิตวาธรรมพลังสริตวาปุปเจชิเนสัจพลมวาสายสัจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวันจนามาตาทิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิขมสหสัจเจคเตไมหังมหาปาชลิโตสิเขวาเชติโสรสกลีสานิอุทกังปัตวายถาสิเขสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจปารมี ติ
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ ชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาภววินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต